ก็กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าและก็ เอฟ ซี ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับผม วันนี้นะครับผมกับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมตรงกับวันอังคารนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีแนวทางมาฝากพี่น้องคือเก่านะครับผมก็เป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับ คลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นของ รัฐบาลไทยแยกบนแยกล่างนะครับ เป็นชุดตัดนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาเบิ่ง ของเราลาวพัฒนาไปก่อนนะครับ เป็นแนวทางของมือต่อไปนะครับผม ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของ วันที่ยี่สิบสี่นี่นะครับก็ ฝากคำเตือนนะครับ ฝากคำเตือนไว้ครับ พี่น้องจักหน้อยนะครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับ เอฟ ซี ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับผมมาเบิ่งของ เอ่อ มาเบิ่งของงวด สรุปนะครับสรุปงวดวันที่ยี่สิบสองก่อนนะครับมาดูสรุปงวดวันที่ยี่สิบสองเดือนสี่ก่อนนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับ ก็งวดที่ผ่านมาเลขที่ออกนะครับเลขที่ออกก็สองเออขออภัยครับหนึ่งหก เก้าสี่เก้าศูนย์นะครับหนึ่งหกเก้าสี่เก้าศูนย์นะครับผม ส่วนสามตัวบนออกสี่เก้าศูนย์ สองตัวล่างออกเก้าสี่นะครับเก้าสี่นะครับผม ส่วนเลขในตารางนะครับ งวดนี้บ่เข้านะครับผมมาแค่สองตัวนะครับมาแค่สองตัวนะครับผม มาศูนย์กับสี่นะครับ แต่เลขออกเก้าศูนย์กับเก้าสี่นะครับก็ หลุดไปนะครับผมสำหรับเลขในตารางนะครับส่วนตัวรูดนะครับตัวรูดวิ่งนะครับก็เข้าที่สี่นะครับผม เข้าที่สี่พี่น้อง เข้ารูดที่สี่นะครับ เฮ็ดให้ เน้นที่หานะครับแต่ว่าเข้าที่สี่นะครับผม ส่วน ส่วนจับคู่นะครับจับคู่นี่ก็ลดนะครับผมเลขออกเก้าสี่นะครับแอดก็ให้สี่แปดนะครับผม หลุดไปแต้มเดียวนะครับ ส่วนหลักร้อยก็ไม่เข้านะครับงวดนี้ครับหลักร้อยไม่เข้านะครับงวดนี้หลุดนะครับผมก็เข้ามาสองงวดนะครับหลักร้อย แล้วก็จับคู่เข้ามาสองงวดนะครับก็ งวดนี้ก็หลุดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะครับผม มาตามต่อกันนะครับตัวเลขมีเขาไม่หลุดนะพี่น้องเนาะ มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางของ งวดประจำวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับผม ไปดูกันเลยครับ เอ่อสำหรับ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสี่เดือนสี่ปีหกเจ็ดนี้นะครับผม ก็ เลขในตารางนะครับเลขในตารางก็มีหนึ่ง มีสาม สองห้าหกแปดเก้านะครับมันนี้มีเจ็ดหางนะครับผม หนึ่ง สาม สอง ห้า แปด หก เก้านะครับ สำหรับเลขในตารางครับส่วน ตัวรูดนะครับตัวรูดวิ่งก็ให้ที่ แปดกับเก้านะครับวิ่งที่แปดกับเก้านะครับ อืม คิดว่าน่าจะเป็นบนนะครับผมแปดกับเก้าน่าจะจะเป็นบนนะครับ แปด เก้าบนแน่นอนนะครับผม พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่ นะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผม ส่วนท่านที่ชื่นชอบในทั้งตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกด ติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะสิได้ว่าชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับผม จากแนวทางจากทางช่องนะครับ แอปอัปโหลด คลิปเซตนะครับผม คลิปก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของพี่น้องที่นะครับผม เอฟ ซีก็จะได้เบิ่งแนวทางต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือรัฐบาลไทยนะครับผม แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะให้ลง ฮานอยนะครับ ก็เม้นมาได้นะครับผม เม้นมาได้นะครับ แต่ว่าแอดก็จะ สร้างกลุ่มนะครับสร้างสร้างกลุ่มแบ่งปันน้ำใจกันนะครับผม กลุ่มเก็บตังอาจจะ ยกเลิกนะครับกลุ่มอาจเก็บตังอาจจะยกเลิกนะครับ แต่จะเป็นกลุ่มแบ่งปันน้ำใจแทนนะครับผม ซึ่งเป็นกลุ่มฟรีนะครับแต่แบ่งน้ำใจนะครับผมแบ่งปันน้ำใจกันนะครับ เดี๋ยวว่าแน่นะครับผมก็รอรอเบิ่งจะพักนะครับผม ช่วงนี้เลขฮานอยก็เข่าทุกมือนะครับเข่าซุกมือนะครับผม แต่ว่าตัวเลขก็ มีสองชุดนะครับชุดละหกตัวนะครับผมบางทีชุดละเจ็ดตัวนะครับแต่ละมือนะครับผม มีสองชุดก็สิบสี่ตัวนะครับผมใครจะเล่นชุดไหนก็ได้นะครับคิดว่าน่าจะ เข้าทั้งสองชุดนะครับแต่ว่า เลข ฮานอยนี่ครับแอดให้สองชุดนี่เข่า ทั้งสองชุดแน่นอนนะครับผม ต่อเดือนหนึ่งก็หยุดจะหลุดประมาณสัก สามวันสี่วันนะครับประมาณนี้นะครับเดือนหนึ่ง เนาะใครอยาก เข้ากลุ่มกะ อีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวแอดจะเปิดกลุ่ม ฟรีนะครับ แบ่งปันน้ำใจนะครับผมกลุ่มกลุ่มแบ่งปันน้ำใจนะครับ อ่ะก็ ไปเบิ่งกันต่อนะครับไปเบิ่งกันต่อนะครับผมสำหรับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบ สี่นะครับ จับคู่นะครับผมจับคู่หนึ่งสามนะครับหนึ่งสามห้าแปดห้าห้าหนึ่งนะครับหนึ่งสามแปดห้าห้าหนึ่งนะครับผม เก้าห้า หนึ่งแปด ห้าสามนะครับ หนึ่งสามแปดห้าห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งแปดห้าสามตัวเน้นเน้นนะครับ ก็คือหนึ่งสามแปดห้าห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสามนะครับส่วนตัวกันนะครับผมตัวกันก็มีสามหาง แปดสามห้าสองสองสามนะครับสามตัววันนี้ มาแค่สองหางนะครับสามตัวสามแปดห้าหนึ่งแปดห้านะครับสี่ตัวมีหางเดียวนะครับหนึ่งสามแปดห้านะครับผม งวดนี้ความมั่นใจรู้สึกว่าจะเยอะนะครับงวดนี้ความมั่นใจเยอะมากนะครับผม อ่ะกับประมาณนี้นะครับผมอ่ะส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยสามหนึ่งแปดห้านะครับมีสี่ตัวนะครับหลักร้อยงวดนี้แต่เน้นที่สามหนึ่งและสามนะครับเน้นที่สามนะครับผมสำหรับหลักร้อยงวดนี้นะครับ เอาก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนโชคหมันร่ำรวยถูกหวยเหมือนกันนะครับ ใส่วิจารณญาณให้หลายเด้อพี่น้องก่อนสิลงทุนนะครับผมมากระจัดขัดกระพานนะครับบ่มากระเบิงเปิดความบันเทิงนะครับผม ตัวเลขมีเขาไม่รู้นะครับเป็นสูตรคำนวณนะครับทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางกับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับผม อ่า วันนี้ก็ขอให้โชคให้หมานทุกคำทุกผู้ทุกคนนะครับผมขอให้โชคให้ร่ำให้รวยนะครับ มีโชคมีหมานกันนะครับ สำหรับรถลาว พัฒนา วันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผมเอาละครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ